5 สิ่งที่ห้ามทำหลังออกกำลังกาย 1. ห้ามหยุดทันที จากที่ร่างกายกำลังเร่งจังหวะ ถ้าหยุดกระทันหัน อาจเวียนหัว หน้ามืด หรือกล้ามเนื้อบาดเจ็บได้ ควร cool down อย่างน้อย 5 นาที 2. ห้ามอาบน้ำเย็นจัดทันที ร่างกายยังร้อนอยู่ ถ้าเจอน้ำเย็นอาจทำให้หลอดเลือดหดตัวทันที เสี่ยงช็อก ควรพักให้เหงื่อแห้งลงก่อน แล้วค่อยอาบน้ำ 3. ห้ามอดอาหาร กล้ามเนื้อเพิ่งใช้งานหนัก ต้องการพลังงานมาซ่อมแซม กินอาหารเบาๆ ภายใน 30-60 นาที เช่น โปรตีนบวกกับคาร์บเบาๆ 4. ห้ามนั่งหรือนอนนิ่งทันที เลือดยังไหลเวียนเร็ว การหยุดนิ่งทันที อาจทำให้รู้สึกวูบหรือเมื่อยล้า ควรเดินช้าๆ หรือยืดเหยียดต่ออีก 5 นาที 5. ห้ามดื่มกาแฟหรือแอลกอฮอล์สองสิ่งนี้ทำให้ร่างกายขาดน้ำ ขัดขวางการฟื้นฟูหลังออกกำลังกาย ให้ดื่มน้ำเปล่าหรือเกลือแร่แทน กดติดตามไว้ มีทริคดีๆ มาฝากทุกวัน